มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร้อนใจเมียคนที่สองหอบลูกแม่ยายหายจากบ้าน วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวช่องวันรายงาน นายฉัตรชัยเสียงสนออายุ สามสิบแปด ปี เจ้าของร้านสามปอบะหมี่เกี๊ยว ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม หลังภรรยาแม่ยายแล้วก็ลูกรวม สี่ คน ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหายออกจากบ้านนาน สิบสอง วัน ขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมหวั่นว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ต่อมาผู้สื่อข่าวช่องวันนะคะได้ลงพื้นที่สอบถามนายฉัตรชัย ทราบว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเบาะแสของทั้งสี่คน ซึ่งมีนางสาวเออายุ ยี่สิบแปด ปีภรรยาคนที่สองของตน นางบีอายุ หกสิบสอง ปีแม่ยาย เด็กชายซีแล้วก็เด็กหญิงบีลูกของตน นายฉัตรชัยเล่าว่าตนเองมีภรรยาสองคนอยู่กินกันมานานราวสิบปีนะคะ บอกว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน แต่ยอมรับว่าก่อนที่ทั้งสี่คนจะหายตัวไปตนเองมีปากเสียงกับนางสาวเอ เรื่องปัญหาภายในครอบครัวคาดว่าจะเกิดความน้อยใจ เมื่อแม่ยายมาได้ยินก็ชักชวนกันออกจากบ้าน นายฉัตรชัยระบุว่าตลอดระยะเวลา สิบสอง วันที่ทั้งสี่คนหายตัวไป ตนเองพยายามออกตามหาแล้วก็ติดต่อทุกช่องทาง ทั้งติดต่อผ่านญาติ ติดต่อทางสื่อโซเชียลแล้วก็โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ ไม่มีใครทราบเบาะแส จนมืดแปดด้าน เพราะไม่แน่ใจว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไร เกรงว่าทั้งสี่คนจะเกิดอันตราย หากภรรยาคนที่สองและแม่ยายมีเหตุไม่พอใจ ตนเองก็พร้อมขอโทษ อยากให้ทุกคนกลับมาคุยกัน ไม่อยากให้เงียบหายไปแบบนี้ ขณะที่รายงานข่าวระบุเพิ่มเติมนะคะ ภรรยาคนที่หนึ่งได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ประกาศ ตามหาภรรยาคนที่สองให้กลับบ้านด้วย เพราะว่าตั้งแต่หายตัวไปไม่มีความสุขเลย และกลัวนายฉัตรชัยจะทำอะไรโดยที่ไม่คาดคิดด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ